เจอสกาอยู่ในโกดังนั่นวะ
ผมได้แล้วพี่ผมได้แล้วพี่
ผมแพนนะ
เออมึง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
แล้วแต่มึงนะแต่ว่ากูจะปลดได้ก็ต่อเมื่อกูจบตานี้เท่านั้น
ไม่ไม่ ไม่ใช่ผม ไม่ใช่ผมอ่านคอมเมนต์อยู่
ง่ายกูเข้าใจแล้วกูเห็นแล้วแอดมินกูเยอะด้วยศาสตร์ แอดมินกูเยอะด้วย
<coughs>
9 โมง 9 ชั่วโมงเฮ้ยกูควรจะ stream 12 ชั่วโมง2 รอบ
มาราธอนเลย24 ชั่วโมงไปเลยพี่
ไม่แต่ว่าต้องพักไปกินข้าวกินข้าวกูก็ลงกูขึ้นใหม่ เมื่อก่อนกูไม่ลงแล้วกูค้างเอาไว้เลย วันรวมยากกว่า ถึงกิน
ดาบมีดดาบ
เย็นดื้อ
แม่โคตรเนียนกระทะ
ไม่ตั้งแต่สกายหายไปกูไม่เล่นกูไม่เล่นไก่อีกเลยวะจริงๆแต่สกายหายไป
ทอง เสื้อแดง
สกายผิดไม่กินตามนั้น พวกเอ็ดกูมี5 อันใครจะแบ่งไหม
พี่มีอันเดียวเนี่ย
ของผมมีเจ็ด
อันเดียวพี่เอาไปอันหนึ่ง
ของผมมีเจ็ด
มี7อ่ะเนมเอาให้พี่เอ็มอันหนึ่งดิโยนไป
เอาไปสองเอาไปสามเลย
2ก็พอเฮ้ยเดี๋ยวมีคนใกล้เรา
แต่เราอ่ะ
ไม่ไอตรงปืนไม่ใช่มีคนใกล้เราอีก หน้ากูเลย ถ้าตรง
บักกี้วิ่งมา บักกี้วิ่งลงมา
ห้องน้ำ เห็นห้องน้ำเห็นบักกี้วิ่งไปแล้วมีตรงห้องน้ำห้องน้ำตรงไหนวะ ห้องน้ำเนี่ยมีคนอยู่ห้องน้ำมักส้มมีคนอยู่
โอเคเห็นแล้ว
ไม่โนบิครับ กูอยากรู้อายุมึงเท่าไหร่ ไม่ถ้ามึงอายุน้อยกว่ากู กูขอนิดเดียวนะขอนิดเดียว ขอนิดเดียว พิมพ์อะไรก็พิมพ์ไปนะเรียกว่าพี่หน่อยพี่มึงอะไรอย่างเงี้ยนะได้เปล่าได้เปล่า พี่มึงต้องทำอย่างนี้พี่มึงพี่ทำไมมึงไม่ทำอย่างนี้ นี่มึงกับกูไม่ได้สนิทกันนะโนบิไม่ได้สนิทกันกูให้เรียกขนาดนี้กูยอมมากเลยนะ เนี่ยพี่เอ็มผมก็พูดกับพี่อย่างเงี้ยพี่มึง พี่เอ็มกดผมไหม เราจะอายุต่างกัน9
ไม่กด
เดือนพี่กดผมไหมถามตรงๆถ้ากดผมได้ไม่เรื่องผมได้สุภาพมากกว่านี้โอเคโอเค
ไม่
คุณจะสุภาพสุภาพมากกว่านี้
อ้าวก็
โอ้โห
กูถามตรงๆอ่ะกูผิดตรงไหนอ่ะ
ไม่มาคุยกับกูอย่างนี้มา5 ปี เฮ้ย 3 ปี
ไม่ ผมก็ให้ความเพราะว่าพี่ไง แต่ผมก็เรียกมึงอ่ะมีปัญหาไหมพี่สอดต่อยผมปะ
เออ
แต่พี่ไม่ดูเขาด่าพี่พี่มีปัญหาอะไรไหม
ไม่ปาดเถื่อนก็พูดกับกูอย่างเงี้ย ปาดเถื่อนห่างกับกูตั้ง5 ปีคู่กูอย่างนี้เหมือนกันอ่ะเออไป4 ปีดิห่างกัน4 ปี
เดือด
4 หรือ 5วะเดี๋ยวนะปาดเถื่อนกับก๊อฟใครแก่กว่ากันไอ้ก๊อฟแก่กว่าไอ้ก๊อฟแก่กว่าเถื่อนปีนึงเออแก่กว่าปีนึง
ไอ้ก๊อฟแก่กว่า
โอเคพี่แป๊บนึงนะ วงบีบมาตรงนี้
หลังเขาอ่ะ
รถเราขับได้อะ
ด่า
แต่ว่าเขาจะ
จังหวะนี้
ตรงที่กูมาล่าสุดห้องน้ำยิงกันแล้วยิงกับใครไม่รู้
อืม
นาทีกว่าไอ้ข้างหลังเราต้องเข้ามาเว้ยที่กู mark ไว้ต้องเข้ามาเตรียมรับ
กระเป๋า พี่ผมปิ๊กมันเล่นได้พี่ผมอยู่ในบ้าน
บนเนิน
แล้ว
ไม่กูไม่อยากเข้าไม่อยากเข้ากูอยากเอาตัวข้างหลังกูเห็นตัวข้างหลังนี่ต้องก็ยังเห็นอยู่ตัวข้างหลังยังเห็นอยู่
บนเนินละ
ใครมีมุมยิงเลย
เอ๊ะ มันมีตัวข้างหลังตัวหนึ่งแล้วต้องตัวที่ขับ buggy มาสองตัวมีสามข้างหลังเรามีสามตัวเดี๋ยวเบอร์สี่คือใคร เอาแล้วมึงตัวดีจังวันนี้ เอายิงได้ยิงเอายิงได้ยิง
มอไซค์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 
โอ้ยสัตว์
มันเจ็บหนักเจ็บหนักโดนหนูไปเจ็บหนักเจ็บหนักหนูยิงไปแล้วเมื่อกี้เนี่ยหนูยิงไล่ไป
ไซค์วิ่ง
เจ็บมากอ่ะเจ็บเหี้ยๆเลยอ่ะจะน้องซ้อนอ่ะ
ไม่มีมุมยิง
ไม่มีมูยิงมันติดกับหน้าต่าง
ตัวข้างหลังมีอีกนะมี buggy หนึ่งมี buggy สองตัวแล้วก็มี ตัวที่วิ่งโง่ๆตัวหนึ่ง
มันมีตัวเดียวนั่นน่ะไอ้มอไซค์อ่ะหนูยิงไปเจ็บแบบไอ้เหี้ยเหี้ยเลยโดนไปทุกเม็ดเลยอ่ะแต่ไม่ดาว สองปูเลยอ่ะขอสามหลอกสาม
เราเล่นไหนได้บ้าง
พี่หลังยิงให้หมดแม็กไปเลย
ไม่คือยิงหมดไหมนี่ มันต้องไอ้นี่ไง มันขึ้นรถพอดี
ไม่ใช่หมายถึงว่าเงาอ่ะจะเข้ามาเมื่อไหร่ ข้างนอกเคลียร์ไหม
ไม่เคลียร์ข้างหลังน่าจะมีตัวหนึ่งไปไหม
ไม่เคลียร์
ไป
เห็นไหม
ต้องเข้าข้างหลัง
ป่ะ
ข้างหลังไม่ปลอด
คุณหลุนนี่คุณเล่น
เข้า
ตรงนี้ไม่ปลอดภัยนะแต่เข้ามาเหอะ
เซิร์ฟไหนวะ เติมเยอะจังวะคุณหลุนเนี่ย คนเล่นเซิร์ฟไหนดีวะเนี่ย
เข้ามาเลยๆหนูเข้าหน้าหนูนำหน้ามาให้ละต้องรีบเข้านะ
มาแล้ว
นำไปก่อน
เซิร์ฟหนึ่ง
หนูนำมาแล้ว
ผมหนึ่งมัน
เดี๋ยวโดนยิงเดี๋ยวยิง cover ให้จากข้างหลัง
ห้องน้ำอยู่ปะวะ
ไปเลยไปเลย
เจ็ดหนึ่ง
ห้องน้ำไม่อยู่
ห้องน้
รถอยู่ขวามือ ตรงนี้มีคน
เฮ้ยวับวับวับ
มันยิง
รถอยู่ข้างบนเขา
ำรถวิ่งอยู่บนเขา
รถ
บ้านซ้ายมีอ่ะ
ต้องลงมา ลงสวยมาก อะไรกันวะ อ๋อเห็นละ
บางอย่างผมละ
ข้างหน้ามีกระสุนเขียว
บนเขามีอ่ะเขาขวาเนี่ย
มาเขาไปสอง
ใช่สโมกละเขาสโมกละ เดี๋ยวกูดูเขาให้
ข้างหน้ามีกระสุนเขียวบ้านยิงมา
หลังหิน
กินที่สุดกินที่สุดเห็นละ
โดน ผมโดน ของรถมา
กินที่สุดกินที่สุดดาวไปตัวให้มึงยิงดาวกินที่สุดสีเขียวเห็นละ
ไม่ยังไงบ้างอ่ะ
มึงได้คิวไหม ไม่ได้เอ้ยมันชุบได้
ไม่ โอ้โหโดนท้าใครไหมเนี่ย
นะคะ
ชิบหายอ่ะ โดนยิงโดนยิง
หลบหลบหลบหลังรถ
เดี๋ยวไม่ยิงวะก็เบิดไงจี
ถ้ารถจะระเบิดค่อยค่อยค่อยทำให้ระเบิดปั๊มยาไปก่อน
ขวาวิ่งขวาวิ่งไปควันไปสโมก ขวาวิ่งขวาวิ่ง
โดนนัดหนึ่ง ออกซ้ายยาวเลย สโมกซ้ายสุดสโมกนี้
Enemies ahead!
สโมกนี้
ไม่โดนแม่งเลยตั้งนัดอย่างนี้
มันบีบมันต้องเข้ามาหาเรามันวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว มันบีบอยู่
ยิงกูยิงผม ไม่ได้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 
คานเข้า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 
ห่างน้อยห่างน้อยได้อยู่
หยุดหยุดหยุด
หยุดละ
โอ้ย
โอ้ยโดนสอง
พีเอ็ม คาน
ซ้ายซ้ายจีฝุ่นวิ่ง
ซ้ายมา
ซ้ายมา
ตอนนี้โดนลุมอ่ะ พานโดนไหม
มาแล้วมาแล้ว
จีฝุ่นวิ่งแล้วซ้าย ซ้ายออกทางเลย
พี่
ไปไปไป
สักกา
พี่มีสโมกไหมถ้ามีสโมกสุดๆได้เนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันไม่ได้เลย
มันยิงกดอยู่
ออกไปแตก
พี่ก็อยู่ในนั้นไม่ได้มันปาระเบิดมา
เอา ปั๊มไม่ได้พี่
ทำห้องเฮียทำไม่ได้
ปั๊มไม่ไหว
ซ้ำไม่ไหวอย่าฝืน ตื่นมาค่อยซ้ำใหม่
ปั๊ม
อ๋อเหรอ
เรียกมาชุบก็ได้ปะ
ระเบิด
ไม่ได้
บอก
มาแล้วซ้ายซ้ายซ้าย
มาแล้วค่ะรถหลังรถหลังรถหลังรถ
โอ้แล้วระเบิดไอ้เหี้ย
ระเบิดก่อน
ยิงใส่เลยรถ
ระเบิดก่อน
กูโคตร alert เลยเนี่ยตอนเนี้ยโคตร alert เลยเนี่ยไอ้ดีกูยังไม่ alert ขนาดนี้เลย
ระเบิด ระเบิดไม่สปอน
ไอ้ระเบิดไม่ spawn ไอ้สัส
ระเบิด
มันคิดอะไรอยู่วะระเบิดไม่ spawn ไอ้เหี้ย
โอ้ยโจ้